สวัสดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮามาลอยกระทงจ้า พามาลอยกระทงแม่น้ำธรรมชาติจ้ามื้อนี้ พู้นเบิ่งไกลๆจ้า กระทงไหลเป็นสายเลย อันนี้ก็สิเป็นคนที่เพิ่นมาลอยกระทงแล้วจ้า พาลูกพาเต้า พาเหลนพาหลานมาจ้า เต็มไปหมดเลย ท่าน้ำแบบธรรมชาติค่ะ เย็นสบาย ผู้คนก็บ่หลายนะจ้า หนาแน่นจ้ะ เดินแบบว่าสบายใจเนาะค่ะ บ่ต้องย้านแบบโควิดโคใจค่ะ ผู้บ่าวก็มาหลายหลายเนาะค่ะ มาถามเฮานำเด้ อธิษฐานยังไงดีครับ เอาอธิษฐานอะไรบ้างครับ ลอยกระทง ว่าซั่น คนแก่ก็มีความชุ่มชื่นหัวใจค่ะ มีหนุ่มๆมาถามนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้า นี่ก็เป็นเทียนของวัดนะคะ เอาไว้ให้จุดนะคะ สำหรับไผที่บ่มีไฟแช็กนะคะ นี่ก็เป็นตาเราบ้างนะคะ จุดไฟก่อนค่ะทุกคน นี่เฮาลงมาฮอดท่าน้ำแล้วนะจ๊ะ ให้เบิ่งบรรยากาศด้านล่างค่ะ ทางล่างก็สิมีคนสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ มาลอยเบิ่งกระทงเป็นสายเลยค่ะ นี่ฮอดตาเฮาลอยละจ้า อธิษฐานค่ะ มีหยังดีๆกะโฮมใส่เฮาหมดเลยนะจ้า ลอยแล้วค่ะ นี่เบิ่งท่าหย่อนกระทงซะก่อนค่ะ กระทงเฮาสวยงามนะจ๊ะ ไหลไปกับน้ำลิ้วๆๆๆเลยค่ะ กระทงนี่เฮ็ดเองเด้อจ้ะ กระทงบ่มีผีบอกจ้ะ คนบอกเองค่ะ อยากเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดโลดนะจ๊ะ มีดอกไม้หยังใบไม้หยังก็สุมใส่สุมใส่แล้วค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะ สวยงามนะคะ มีหมอกน้อยๆค่ะ คนก็บ่หลายปานใดค่ะ พอดีงามพอดีคักเลยค่ะ ค่ะ สิพาขึ้นไปไหว้พระนะคะ ทำบุญนะคะ ตามมาค่ะ ตามมา นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ ทางด้านในก็จะมีรำวงเนาะค่ะ เสียงดังตุ้ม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  เป็นตาม่วนคักอยู่เด้